พี่น้องที่รักคำสอนของศาสนาคริสต์นิกายโรมันคาทอลิกสอนว่ามีพระเจ้าองค์เดียวแต่เป็นสามพระบุคคลคือพระบิดาผู้ทรงเป็นพระผู้สร้างพระบุตรผู้ทรงเป็นพระผู้ไถ่แล้วก็มีพระจิตเจ้าพระบิดาพระบุตรพระจิตพระเจ้าองค์เดียวแต่เป็นสามพระบุคคลที่เรียกว่าพระตรีเอกภาพพระจิตเจ้ามีบทบาทอย่างไรพี่น้องพระจิตเจ้ามีบทบาทสำคัญมากในพระศาสนจักรในหนังสือปฐมกาลเมื่อพระเป็นเจ้าพระองค์สร้างมนุษย์พระคัมภีร์ได้บรรยายให้เห็นภาพพจน์ง่ายๆก็คือว่าพระเป็นเจ้าพระองค์เอาดินมาปั้นและพระองค์ก็เป่าลมเข้าทางจมูกและมนุษย์ก็เป็นผู้ที่มีชีวิตเพราะนั้นแสดงว่าลมหมายถึงชีวิตแต่ในวันนี้เราจะเห็นว่าในพระวรสารเมื่อพระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์เสด็จเข้าไปในห้องชั้นบนในขณะที่บรรดาคลาสาวกพร้อมกับพระแม่มารีและศิษย์คนอื่นๆอยู่ที่นั่นพระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ก็เป่าลมพร้อมทั้งตรัสว่าจงรับพระจิตเจ้าแสดงว่าคำว่าลมมีความหมายหนึ่งหมายถึงชีวิตประการที่สองลมหมายถึงพระจิตเจ้าเพราะฉะนั้นพระจิตเจ้าจึงหมายถึงชีวิตชีวิตของใครชีวิตของพระศาสนจักรพระจิตเป็นชีวิตของพระศาสนจักรอย่างไรพี่น้องได้ฟังบทอ่านที่หนึ่งซึ่งได้พูดถึงว่าหลังจากที่น้ำมหาวินาศท่วมโลกแล้วเขาจะสร้างหอคอยที่สูงและเขาจะยิ่งใหญ่น้ำจะไม่สามารถท่วมเขาได้อีกต่อไปเขากำลังคิดถึงความยิ่งใหญ่ของตัวเองเขากำลังจะทำตามอัตตาตามความอยากเพื่อความยิ่งใหญ่ของตัวเองและที่สุดเราจะเห็นว่าเขาทำไม่สำเร็จเพราะอะไรพี่น้องเพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่มนุษย์มุ่งเพื่อตัวเองเมื่อนั้นจะเกิดความขัดแย้งเหมือนที่เราเห็นพรรคการเมืองที่กำลังมุ่งตำแหน่งนั้นตำแหน่งนี้เพื่อตัวเองเพื่อพรรคของตัวเองมันเป็นยังไงมันเกิดความขัดแย้งมันเกิดความวุ่นวายเห็นไหมเพราะฉะนั้นทำไมมนุษย์จึงไม่สามารถสร้างหอคอยที่ชื่อบาเบลเพราะว่าเขากระทำการเพื่อตัวเองเพื่อความยิ่งใหญ่ของตัวเองไม่ได้กระทำการโดยการนำของพระจิตเจ้าถ้าพี่น้องมาอ่านบทอ่านที่หนึ่งของมิสซาของการสมโภชในวันนี้พี่น้องก็จะเห็นถึงข้อที่ตรงกันข้ามเลยก็คือว่าในวันเปนเตกอสเตนั้นในหนังสือกิจการอัครสาวกนะบทที่สองเวลาที่อัครสาวกได้รับพระจิตเจ้าแล้วออกจากห้องด้วยความกล้าหาญออกไปประกาศเทศนาสั่งสอนบรรดาอัครสาวกเทศนาสั่งสอนจริงๆเขาพูดภาษาอาราไมอิกนะเขาพูดภาษาท้องถิ่น แต่ว่าบรรดาชนชาติต่างๆที่มาจากเมืองต่างๆเยอะแยะเลยนะไม่ว่าจะเป็นปาราเทียมีเดียเอลาเมโสโปเตเมียดัปปาโดเซียปอนตัสอาเซียปรีเจียบัมฟีเลียอียิปต์ลิเบียเกาะคริสต์และอาหรับคนที่มาฟังพระวาจานั้นมาจากหลายชาติแต่ทำไมเขาได้ยินเป็นภาษาของเขาเพราะอะไรเพราะว่าบรรดาอัครสาวกเมื่อได้รับพระจิตเจ้าแล้วเขากำลังพูดและทำเพื่อพระสิริมงคลของพระเจ้าคนที่พูดและทำเพื่อพระสิริมงคลของพระเจ้าโดยการนำของพระจิตเจ้านั้นพูดภาษาอะไรก็เข้าใจกันอยากจะเปรียบชีวิตครอบครัวของเรานี่แหละเวลาที่สามีภรรยารักกันพูดภาษาอะไรก็เข้าใจกันใช่ไหมพี่น้องคำว่ารักกันหมายความว่าดำเนินชีวิตอยู่เพื่อคู่ชีวิตไม่ใช่ดำเนินชีวิตอยู่เพื่อตัวเองแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่สามีภรรยาดำเนินชีวิตอยู่เพื่อตัวเองเห็นแก่ตัวมันชักจะพูดภาษาคนและฟังภาษาคนไม่รู้เรื่องมันก็จะทะเลาะกันเนี่ยวันเนี้ยในบทอ่านของกิจการอัครสาวกเวลาที่อัครสาวกได้รับพระจิตเจ้าแล้วเขาพูดภาษาต่างๆโดยที่เขาไม่รู้ตัวเพราะฉะนั้นผลงานของพระจิตเจ้าการกระทำของพระจิตเจ้าก็คือว่าหนึ่งความเข้าอกเข้าใจกันเพราะฉะนั้นพี่น้องที่ดำเนินชีวิตโดยพระจิตเจ้าคนนั้นจะดำเนินชีวิตโดยเอาใจเขามาใส่ใจเราพี่น้องพิสูจน์เลยนะว่าคนเนี้ยดำเนินชีวิตโดยการนำของพระจิตเจ้าถ้าเขาดำเนินชีวิตโดยการเอาใจเขามาใส่ใจเราแคร์ความรู้สึกของคนอื่นคนนั้นเป็นคนที่ดำเนินชีวิตโดยมีพระจิตเจ้าเป็นผู้นำประการที่สองก็คือ คนนั้นเป็นคนที่ดำเนินชีวิตเสียสละเพื่อประโยชน์ของผู้อื่นวันนี้ในบทอ่านที่สองนะหนึ่งโครินธ์บอกว่าพระจิตมีองค์เดียวแต่มีพระพรแตกต่างกันเห็นไหมบางคนมีพระพรเกี่ยวกับการพูดจาบางคนมีพระพรเกี่ยวกับการทำอาหารบางคนมีพระพรเกี่ยวกับการสอน บางคนมีพระพรเกี่ยวกับการประดิษฐ์ประดอยบางคนมีพระพรเกี่ยวกับการเย็บปักถักร้อยแต่ละคนมีพระพรแตกต่างกันซึ่งพระพรที่เราได้รับแตกต่างกันนี้มาจากพระจิตเจ้าองค์เดียวกันถ้าเราใช้พระพรเพื่อรับใช้คนอื่นคนนั้นถือว่าดำเนินชีวิตโดยการนำของพระจิตเจ้าอย่างพวกเราเป็นแม่ครัวใช่ไหมทำอาหารสุดความสามารถทำอาหารให้อร่อยทำอาหารให้สะอาดทำอาหารให้มีคุณภาพนี่เราเป็นแม่ครัวที่พระจิตเจ้ากำลังนำทางเราคนที่ทำความสะอาดก็ทำความสะอาดอย่างดีด้วยความรับผิดชอบเต็มที่เต็มความสามารถพระจิตเจ้ากำลังนำเราซิสเตอร์ซึ่งเป็นผู้บริหารโรงเรียนบริหารโรงเรียนอย่างดีด้วยความเอาใจใส่กาเม็ดกาแมดูรายละเอียดนี่พระจิตเจ้ากำลังนำซิสเตอร์คุณพ่อเวลาจะเทศก็เตรียมเทศอย่างดีเนี่ยวันนี้เตรียมมาสองแผ่นนะมีการรำพึงภาวนามีการปฏิบัติธรรม แล้วก็พยายามที่จะเป็นพระสงฆ์ที่ดีก็แสดงว่าคุณพ่อกำลังดำเนินชีวิตด้วยการนำของพระจิตเจ้าคนที่เป็นคุณพ่อคุณแม่ดูแลลูกอย่างดีเอาใจใส่ลูกอบรมสั่งสอนลูกเป็นตัวอย่างที่ดีแก่ลูกพ่อแม่คนนั้นกำลังดำเนินชีวิตโดยการนำของพระจิตเจ้าคนที่เป็นครูสอนอย่างดีรับผิดชอบอย่างดีอบรมเอาใจใส่เด็กไม่ว่าเด็กคนนั้นจะหัวดีหรือหัวไม่ดีเด็กคนนั้นจะเกเรหรือเด็กคนนั้นจะเรียบร้อยเด็กคนนั้นจะรวยจะจนครูเอาใจใส่เท่ากันเสมอหน้ากันด้วยความรักความเมตตาครูคนนั้นกำลังทำหน้าที่โดยการนำของพระจิตเจ้าและสุดท้ายพี่น้องเราจะมั่นใจว่าคนนั้นดำเนินชีวิตโดยการนำของพระจิตเจ้าดูตรงไหนดูตรงรู้จักให้อภัยวันนี้การบ้านข้อหนึ่งนะรู้จักให้อภัยเพราะว่าวันนี้พระเยซูคริสต์เจ้าบอกว่าจงรับพระจิตเจ้าท่านอภัยบาปของผู้ใดบาปของผู้นั้นได้รับการอภัยเห็นไหมพระเยซูคริสต์เจ้าประทานพระจิตเจ้าเพื่อที่จะให้เรารู้จักให้อภัยถ้าคนนั้นรู้จักให้อภัยไม่ถือโทษโกรธผิดยกโทษให้คนที่ทำผิดต่อเราถือว่าคนนั้นมีพระจิตเจ้าเป็นผู้นำชีวิตของเขาเอาล่ะพี่น้องพระคุณของพระจิตนั้นมีเยอะแยะเหลือเกินคุณพ่อจึงอยากจะสรุปว่าพระคุณของพระจิตนั้นมีถึงสิบสองประการนะหนึ่งพระคุณที่เรียกว่าความรักถ้าเรามีความรักต่อกันและกันเรามีพระจิตเจ้าเป็นผู้นำความชื่นชมยินดีอย่าตีหน้ายักษ์เข้าหากันมีความสงบสันติมีความอดทนมีความเมตตาสร้างความดีความใจดีมีใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ความอ่อนโยนความซื่อสัตย์ความถ่อมตนการรู้จักควบคุมตนเองตัวนี้สำคัญนะการรู้จักควบคุมตนเองอย่าปล่อยเนื้อปล่อยตัวอย่าปล่อยใจทำในสิ่งที่มันไม่ถูกต้องและที่สำคัญสุดท้ายก็คือความบริสุทธิ์เพราะนั้นพี่น้องทั้งหมดนี้เราจะรู้ว่าคนนั้นมีพระจิตเจ้านำถ้าหากว่าเขาพยายามที่จะปฏิบัติคุณธรรมสิบสองประการนี้ขอพระเจ้าอำนวยพรเดชะพระนามพระบิดาและพระบุตรและพระจิตอาเมน